สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีแล้วก็อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชื่อว่าพิพากษายิ่งลักษณ์ย้ายเอื้อญาติหนีแล้วหนีอยู่หนีต่อ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันติสุขบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดอ่านคำพิพากษาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในคดีย้ายเอื้อญาติอันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ หลังจากที่เลื่อนมาก่อนหน้านี้เนื่องจากว่ามีองค์คณะผู้พิพากษาหนึ่งท่านเนี่ยไม่ได้มา โดยมีเหตุจำเป็นที่ไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับ ประการที่หนึ่งครับคดีนี้อัยการสูงสุดเนี่ยเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยการใช้อำนาจโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี จากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชเนี่ย ให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีโดยมิชอบ ประการที่สองครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับกรณียิ่งลักษณ์ใช้อำนาจแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยมิชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์ให้แก่ญาติพี่น้องของตัวเอง นี่แหละครับเป็นเหตุให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้พ้นจากตำแหน่งนายกเพราะว่าโดนรัฐประหารอย่างที่พยายามจะสร้างเรื่องแล้วก็ปลุกปั่นกันนะครับไม่ใช่นะครับ ประการที่สามครับ ความจริงของเรื่องการย้ายเอื้อญาติคืออะไร คืออย่างนี้ครับ ย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยหาทางที่จะผลักดันให้คนในตระกูลชินวัตรขึ้นมายึดครองอำนาจแบบเบ็ดเสร็จในตำแหน่งที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ แต่ขณะนั้นเนี่ยนายถวิลเปลี่ยนศรีดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินายถวิลขึ้นชื่อว่าเป็นข้าราชการที่ตรงฉินมากไม่เป็นที่ชอบใจของคนแดนไกล ส่วนพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยศในขณะนั้นเนี่ย เป็นพี่ภรรยา ของนายทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นเครือญาติตระกูลชิน ข้อมูลจากการไต่สวนและชี้มูลของปปช.เปิดเผยดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ สามจุดหนึ่ง ครับ เมื่อวันที่สี่กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดราชการ นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้โทรศัพท์สั่งการไปยังสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ให้ทำเรื่องขอรับโอนนายถวิลมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำจากนั้นเนี่ยนะครับ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สำนักงานเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวกฤษณาศรีหรักษ์รองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะก็รับลูกต่อกันภายในวันอาทิตย์วันเดียวกันนั่นแหละครับ เพียงแต่มีการแก้ไข บันทึกข้อความในภายหลังเป็นวันที่ห้ากันยายนซึ่งเป็นวันจันทร์ ก่อนจะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา ข้อ สามจุดสอง ครับ วันอังคารที่หกกันยายนนายกยิ่งลักษณ์ได้อนุมัติให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเสนอเป็นวาระจรนะครับ แล้วครม.ก็ลงมติรับทราบ การแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยดำเนินการอย่างเร่งรีบรวบรัดแล้วเสร็จภายในเวลาเพียงสี่วันเท่านั้น ข้อ สามจุดสาม ครับเมื่อย้ายนายถวิลออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมช.แล้วเนี่ยนะครับ เท่ากับเป็นการเปิดทางสะดวกและวันที่สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติแต่งตั้งพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมช.แทนนายถวิล สามจุดสี่ ครับวันที่สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเป็นผู้เสนอชื่อพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเครือญาติของตนที่จะเกษียณอายุราชการวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสนอให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนพลตำรวจเอกวิเชียรที่ย้ายไปก่อนหน้านี้ แล้วที่ประชุมกตช.ก็มีมติเห็นชอบนะครับพูดง่ายๆคือว่าย้ายนายถวิลเปิดทางให้ย้ายผบตร.ก็เพื่อผลักดันญาติของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นี่คือประการที่สามนะครับ ประการที่สี่ครับ ศาลปกครองสูงสุดได้มี คำพิพากษาคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดระบุว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเนี่ยเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประการต่อมาประการที่ห้าครับศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์กับเครือญาติของตัวเองไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนมีผลประโยชน์ทับซ้อนและมีวาระซ่อนเร้น ประการที่หกครับ จะเห็นว่าทั้งศาลปกครองสูงสุดและศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดไปในทางเดียวกันนะครับยิ่งลักษณ์ทำผิดทั้งสองศาล ประการที่เจ็ดครับความผิดอาญาย้ายเอื้อญาติคืออะไร ปปชเนี่ยชี้มูลความผิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุว่าการกระทำของนางสาวยิ่งลักษณ์มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือว่าการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด อัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องนะครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ไต่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนัดอ่านคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แหละครับ ประการที่แปดครับยิ่งลักษณ์ไม่มาศาลแล้วจะยังไงต่อ ศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีย้ายเอื้อญาติก่อนหน้านี้ยิ่งลักษณ์ยังหลบหนีอยู่ไม่มาฟังคำพิพากษา หนีไปตั้งแต่คราวนัดฟังคำพิพากษาคดีจำนำข้าววันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทิ้งให้รัฐมนตรีข้าวจีทูเจี๊ยซึ่งเป็นลูกน้องในพรรคของตัวเองทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว แม้กระทั่งมวลชนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ มีการต่อว่านักข่าวหาว่านักข่าวเนี่ยโกหกว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยหนีไปแล้ว แล้วก็ไปโกหกศาลบอกว่าป่วยด้วยโรคน้ำในหูไม่เท่ากันศาลไม่เชื่อออกหมายจับปรากฏว่ามีการวางแผนหนีคดีไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโดยมีนายตำรวจยศพันตำรวจเอกคนหนึ่งเป็นคนขับรถพาหนีไปออกจากบ้านพักย่านวัชรพลตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วจากนั้นเนี่ยยิ่งลักษณ์ข้ามไปที่ประเทศกัมพูชา แล้วก็บินต่อไปที่สิงคโปร์เพื่อพบกับนายทักษิณชินวัตรแล้วก็เดินทางไปยังนครดูไบ ล่าสุดครับยิ่งลักษณ์โพสต์ภาพถ่ายในสวนส้มที่เกาหลีใต้แต่ไม่ยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยพำนักอยู่ที่ไหน ประการที่เก้าครับ ยิ่งลักษณ์ยังหลบหนีโทษจำคุกห้าปีอยู่นะครับ คดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวปล่อยให้มีการโกงข้าวแบบ จี ทู จี ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีคดีค่าเสียหายจำนำข้าวซึ่งยังไม่ถึงที่สุดด้วย เป็นความจริงที่ชัดเจนเลยครับว่าโครงการรับจำนำข้าวยุครัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำแล้วยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ยมีการทุจริตโกงกินกันมโหฬารเกิดความเสียหายจริงไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาทนะครับ แต่ตัวของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายจำนำข้าวหรือไม่ ยอดจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ขณะนี้คดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะครับ สืบเนื่องจากยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติดำเนินโครงการรับจำนำข้าวแต่กลับปล่อยให้มีการทุจริตโกงกินโดยเฉพาะการขายข้าวแบบ จี ทู จี เก๊ ปล่อยให้คนมาซื้อข้าวจากหลวงราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็น เกิดความเสียหายบานปลายขึ้นมาถึงขนาดชาวนาเอาข้าวมาจำนำแล้วไม่ได้รับเงินต้องกอดใบประทวนรอเงินอยู่สามเดือนสี่เดือนหลายคนเครียด จนต้องฆ่าตัวตายไป อนุปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวสรุปผลการขาดทุนเมื่อวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคำนวณมูลค่าข้าวในสต็อกตามปริมาณและคุณภาพในบัญชีปรากฏผลว่าขาดทุนไปถึง ห้าแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยแปด ล้านบาท พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดขายข้าวในโกดังทั้งหมดตอนนั้นนะครับ ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยมันยังไม่พอที่จะไปหักกลบลบรายจ่ายโครงการก็จะขาดทุนมากกว่า ห้าแสน ล้านบาท และต่อมาเมื่อปปช.ชี้มูลความผิดนักการเมืองและผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งก็รวมถึงนายกยิ่งลักษณ์ในขณะนั้น ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนเกิดความเสียหายร้ายแรงขึ้นมา กระทรวงการคลังในฐานะผู้เสียหายเนี่ยจึงได้ดำเนินการติดตามเรียกค่าสินไหมทดแทนเพื่อชดใช้คืนให้กับแผ่นดิน กระทั่งต้องออกคำสั่งกระทรวงการคลังที่ หนึ่งสามห้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวจำนวนร้อยละยี่สิบหรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ฝ่ายยิ่งลักษณ์ไม่ยอมรับครับ ใช้สิทธิ์นำคดีไปฟ้องศาลปกครอง ศาลปกครองกลางให้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังดังกล่าวแล้วก็ให้เพิกถอนคำสั่งของกรมบังคับคดีเกี่ยวกับการอายัดทรัพย์สินของยิ่งลักษณ์ด้วย ศาลปกครองกลางเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวไม่มีการทุจริตโกงกินแต่ให้เหตุผลว่าไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ายิ่งลักษณ์เป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวโดยตรง อย่างไรก็ตามเนี่ยคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุดซึ่ง ต้องติดตามต่อไปนะครับ